สวัสดีครับ นี่คือ Step Up Physics นะครับ โจทย์ของเราวันนี้คือวงแหวนบางรัศมี A มีประจุบวก Q กระจายตัวสม่ำเสมอทั่วทั้งวงแหวน สนามไฟฟ้าที่ระยะห่างเป็นระยะ x จากจุดศูนย์กลางของวงแหวนในทิศตั้งฉากกับระนาบของวงแหวนนั้นมีค่าเท่าไหร่ ถ้าอยากรู้ว่าข้อนี้คิดยังไง สามารถดาวน์โหลด Worksheet แล้วไปทำพร้อมๆกันได้ที่ description ด้านล่างนะครับ พร้อมกันแล้วไปกันเลยครับเอาละครับสำหรับข้อนี้นะครับ เราก็มีวงแหวนรัศมี A และก็มีประจุกระจายตัวสม่ำเสมอทั่วทั้งวงแหวนนะครับ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนครับหนีไม่พ้นว่าเราต้องใช้แคลคูลัสแน่ๆ แต่ก่อนอื่นเลยสำหรับข้อนี้ความสำคัญของมันก็คือเราต้องพิจารณาทีละนิดทีละหน่อยก่อนเพื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่วงแหวนเรียงตัวแบบนี้มันทำให้มีสมมาตรและมันทำให้โจทย์ข้อนี้จริงๆไม่ได้เลวร้ายเลย เราจะเริ่มโดยการวิเคราะห์ทีละเสี้ยวจิ๋วๆของมันก่อนคำว่าเสี้ยวจิ๋วๆก็คือมันเป็นลักษณะการคิดเชิงแคลคูลัสนั่นเองก็คือเราจะวิเคราะห์ส่วนนิดนิดนิดเดียวของมันเท่านั้น แล้วดูซิว่ามันให้ค่าของสนามไฟฟ้าที่จุดที่เราสนใจเท่าไหร่ แล้วเมื่อเรารู้ว่าไอ้นิดนิดนิดเดียวของเราเนี่ยมันให้ค่าเท่าไหร่ เราก็จะเอาไอ้เจ้านิดนิดนิดนั้นทั้งหลายเนี่ยมาบวกกัน ซึ่งนั่นก็คือการอินทิเกรตนั่นเอง แล้วเราก็หวังว่าเราจะได้คำตอบสุดท้ายออกมา นี้เพื่อความง่ายไอ้นิดเดียวของเราที่เราจะเอามาเนี่ยจะมาเริ่มที่ด้านบนสุดเลยของวงแหวนก็คือเป็นบริเวณด้านบนตรงนี้อาจารย์ก็จะเฉือนมันออกมา เอามันนิดเดียว เสี้ยวนิดเดียวของมันคำถามก็คือไอ้เจ้าเสี้ยวนิดเดียวเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้น เวลาเราพิจารณาถึงแม้ว่ามันจะเป็นเสี้ยวนิดเดียวก็ตามเนี่ยมันก็ยังต้องมีประจุอยู่แล้วในนี้ ด้วยความที่ประจุมันคงอิเดียวมาก เราก็ขอเรียกประจุจิ๋วๆตรงนี้ว่า dq แล้วกัน มันมีประจุอยู่แค่จึ๊กเดียว d ตัวนี้เป็นตัวบอกว่ามันมีค่าน้อยจนเข้าใกล้ศูนย์ infinitesimally small อิเดียว แต่ไม่ว่าจะอึเดียวไงก็ตาม มันก็ต้องมีคุณสมบัติความเป็นประจุก็คือรอบๆตัวมัน มันจะต้องมีสนามไฟฟ้าพุ่งปลิ้นออกไปรอบๆแน่ๆ นี่ ถ้าเราสนใจที่จุด x ตรงนี้ มันย่อมต้องมีสนามไฟฟ้าในทิศพุ่งออก ที่อยู่ในแนวเส้นสีฟ้าที่เราเพิ่งลากไปคราวนี้ลองมาดูจริงๆตรงนี้เราอาจจะเขียนไว้ก่อนก็ได้นะ มันคงจะต้องพุ่งอย่างนี้ นี่อย่างนี้แต่เพื่อความไม่งงตอนนี้เราเขียนไว้1อันก่อน เป็นเส้นลางๆ แล้วเราเอาไอ้เจ้าเวกเตอร์สนามไฟฟ้าออกไปก่อนตอนนี้ แล้วเราลองมาดูแค่แนวเฉยๆสำหรับจุดอื่นบ้างเพื่อให้มันเห็นง่ายๆ อาจารย์จะมาวาดบริเวณที่เสี้ยวด้านล่าง สมมติอาจารย์เฉือนมาอีกเส้นนิดนึงเป็นเสี้ยวนิดเดียว มันก็ยัง dq เหมือนกันนี่แหละนิดเดียว และแนวของสนามไฟฟ้าย่อมต้อง ปลิ้นออกมา จาก dq ไปยังตำแหน่ง x พุ่งออก เพราะไอ้เจ้า dq ตอนนี้เป็นประจุบวก คราวนี้ลองไล่ไปทำดู สมมุติเอาบริเวณที่ค่อนมาทางด้านหน้านิดนึงอาจารย์เฉือนมานิดนึงเดียว เอานิดเดียว ไอ้เจ้าตัวนี้เองก็ต้องทำให้เกิดสนามไฟฟ้า ตอนนี้นี่อยู่ในแนวนี้ มันก็ต้องพุ่งออกเนาะ แต่ตอนนี้อาจจะพอดูออกว่ามันอาจจะอยู่บนระนาบในแนวนอนนิดนึง แล้วเราก็ลองไปพิจารณาอีกอันนึงสิ ด้านหลังนู่นเลยโน่นนู่นอยู่นี่เฉือนมันนิดเดียว ตัดมันนิดเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหมือนกัน จะมีสนามไฟฟ้าปลิ้นออกมาประมาณตรงนี้ คราวนี้ทุกคนลองจินตนาการว่าถ้าอาจารย์ค่อยๆนั่งสไลซ์ไอ้เจ้าตัวประจุบนแหวนเป็น dq เล็กๆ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  นั่นก็คือค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เฉือนตรงนี้ เฉือนนี้ เฉือนไป เฉือนไป ตัดออกมา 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 แต่ละตัวก็ย่อมต้องให้สนามไฟฟ้าตามแนวนี้แหละ วิ่งไปที่จุด x พุ่งออกไป พุ่งออกไป ตัดตรงไหนก็พุ่งไปนั้น พุ่งออกไป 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 ตัดตรงไหนพุ่งตรงนั้น ตัดตรงไหนพุ่งตรงนั้น ตัดอีก ตัดเข้าไป ตรงนู้นมั่ง ตรงนี้มั่ง คือจริงๆก็ควรจะตัดให้มัน ทั้งวงอะนะ <laughs> คือจริงๆแล้วมันควรจะทำไปเรื่อยๆนะ โอเค แต่ประเด็นก็คือถ้าเราลองทำอย่างนี้ แล้วเราก็ไล่ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรายังไม่ได้เขียนเวกเตอร์สนามไฟฟ้าที่จุด x อะนะ แต่ว่า พอจะเดาได้ไหมว่าลักษณะของสมมาตรของมันเนี่ยทำให้เกิดอะไรขึ้น ถ้าไอ้เจ้าเส้นสีฟ้าๆที่อาจารย์ลากมานี่ทั้งหมดเนี่ยนะ มันทะลักเลยจุด x อย่างที่อาจารย์ตั้งใจว่านะ ให้มันทะลักเลยไปเนี่ยเนาะ ด้วยความที่มันสมมาตรหมดเนี่ย ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งขึ้นทั้งลงเนี่ย สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นณบริเวณซีกด้านขวาของจุด x เนี่ย ก็คือมันจะต้องมีลักษณะออกมาเป็นเหมือนเป็นรูปกรวยอย่างนี้ไหม ถ้าเราเขียนให้มันสมมาตรสมมาตรกันนะ ทุกคนดูออกไหม พอนึกออกเนาะ นี่เราลองมาวาดไอ้เจ้าตัวเวกเตอร์ของสนามไฟฟ้า ที่อยู่ที่จุด x จากไอ้เจ้าแนวที่เราลากเอาไว้เป็นลางๆสีฟ้าๆตรงนี้ ดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เริ่มจากบนสุดก่อน มันย่อมต้องทำให้เกิดสนามไฟฟ้าชี้เฉียงเฉียงลงอย่างนี้ ถ้าเอาไอ้ตรงจุดล่างสุด มันก็ควรจะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าชี้เฉียงเฉียงขึ้นอย่างนี้ ถ้าเกิดมาดูด้านหน้ามันควรจะเฉียงเข้าไปข้างใน อันนี้อาจจะมองไม่เห็นแล้วมันก็มาโผล่ตรงนี้นิดนึงมาโผล่ตรงแถวนี้นะ โอเคไอ้มองไอ้ถ้าเกิดไอ้ตัวที่ตัดมาจากข้างหลังมันก็ควรจะปลิ้นออกมาข้างหน้าอย่างนี้นะนี่มันก็ควรจะมาแถวๆนี้ อันนี้น่าจะมองเห็นปั๊บ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าอาจารย์ไล่ทำไปทั้งวงฟาบฟาบฟาบ มันก็จะมีไอ้เจ้าเวกเตอร์สนามไฟฟ้าเนี่ยมาเกาะอยู่บริเวณที่ผิวของไอ้เจ้าตัวกรวยที่เป็นสีส้มๆที่เราวาดออกมาเนี่ยแหละเต็มไปหมดเลย คำว่าเต็มไปหมดก็คืออะไรถ้าอาจารย์วนจนครบรอบเลยเนี่ยนะ จนครบรอบของไอ้เจ้าตัว วงแหวน วาดเบี้ยวไปนิด นี่ ถ้าอาจารย์วนไอ้เจ้า DQ ที่เจือเราเฉือนมาทีละเจือนที่เราเฉือนมาทีละนิดชับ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 แต่ละตัวก็จะให้สนามไฟฟ้าทีละเส้นเป็นลูกศร1ตัว1ตัว1ตัวแต่แต่ละตัวเนี่ยมันจะมาเกาะอยู่ที่ผิวกรวยไอ้เจ้าทางด้านขวาของจุด x นั่นเอง ถ้าอาจารย์วน dq เล็กๆไปจนครบทั้งแหวนอาจารย์ก็จะได้ไอ้เจ้าตัวเวกเตอร์เนี่ย ที่เกาะอยู่เป็นผิวของกรวยที่ด้านขวาของ x เนี่ยจนเต็มพื้นที่ของไอ้เจ้ากรวยนั่นเอง ทุกคนทันยัง แต่ละ เวกเตอร์ย่อมต้อง มีค่าสนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุ dq จิ๋วจิ๋วด้วยความที่ประจุมันจิ๋วจิ๋วเราก็จะเรียกไอ้เจ้าสนามไฟฟ้าแต่ละตัวว่า E จิ๋วจิ๋วด้วย โอเคไหมเพราะฉะนั้นแต่ละลูกศรที่เราวาดไปมันก็คือสนามไฟฟ้าอึเดียว อันแค่กระปิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วเราทำจนกระทั่งครบทั้งแผงเนี่ยเราก็เลยได้ สนามไฟฟ้าทั้งหมดที่เราต้องบวกแบบเวกเตอร์ นั่นคือสิ่งที่อาจารย์ต้องการเราต้องการจะบวกเวกเตอร์ทั้งหมดเนี่ย แล้วรู้ว่าสุทธิมันควรจะมีค่าเท่าไหร่ ทันทีที่เรารู้ นั่นแหละคือคำตอบ แต่ประเด็นคือแล้วเราจะบวกยังไง ด้วยสมมาตรอีกเช่นเดียวกันถ้าอาจารย์ลองดึงมาแค่เวกเตอร์ตัวเดียว ลองดูนะ สมมุติเวกเตอร์ที่อาจารย์ตอนนี้สนใจคือเวกเตอร์ตัวสีน้ำเงินตัวนี้แล้วกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตอนนี้มันยังไม่ได้เรียงตัวอยู่ในแกนกลางซึ่ง ทุกคนก็จะคุ้นเคยว่ามันคือแกน x เงี้ยยกตัวอย่างเช่น มันยังเฉียงเฉียงอยู่ อาจารย์สามารถแตกให้มันเป็นเวกเตอร์ที่ชี้ลงไปข้างล่าง นี่ปั๊บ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 แล้วอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือเวกเตอร์ที่ชี้ตามแนวแกน x เขียนเป็นสีเขียวๆตัวนี้ ด้านล่างตึกตึกตึกมีองค์ประกอบในแนวแกน x กับองค์ประกอบในแนวอาจจะใช้คำว่าจริงๆก็ตอนนี้อาจจะมองว่าเป็นแกนที่ตั้งฉากกับแกน x เอาล่ะ คราวนี้ลองมาสนใจอีกสักตัวหนึ่ง อันนี้คือไอ้เจ้า เวกเตอร์ของสนามไฟฟ้าจิ๋วๆที่ได้มาจาก dq อีหนึ่งเนาะที่อยู่บริเวณด้านบนตรงนี้เนาะ คราวนี้เราจะลองมาดูไอ้อันตรงกันข้ามถ้าเรามาดู dq ที่อยู่ด้านล่าง มันย่อมต้องทำให้เกิดสนามไฟฟ้าในทิศ ชี้เฉียงเฉียงอย่างนี้เอานะดูตัวน้ำเงินตัวนี้มั่งนะแต่มันสมมาตรกันเนาะหน้าตาเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันเหมือนมันเป็นภาพสะท้อนซึ่งกันและกัน อาจารย์ก็ดำเนินการเหมือนเดิมเลย แตกเป็นเวกเตอร์ที่อยู่ในแนว ตั้งฉากกับแกน x ตัวหนึ่ง แล้วอีกตัวหนึ่งอาจารย์ก็แตกให้มันเป็นเวกเตอร์ที่อยู่ใน แนวแกน x เหมือนกันอุ้ยซ้อนกันเลย ทันไหมครับ แล้วคราวนี้ทุกคนก็เริ่มได้ไอเดียแล้วว่าอะถ้าเป็นอย่างนี้ ไอ้แต่ละตัวที่เราเฉือนมา ถ้าเราเฉือนด้านหน้า มันจะต้องมี DE 1 ตัวทะแยงไปด้านหนึ่งแต่มันจะต้องมีอีกตัวหนึ่งที่ทะแยงตรงกันข้ามเป็นภาพสะท้อนของมัน เพราะฉะนั้นแต่ละ DE ที่อาจารย์ได้อาจารย์ก็แตกเวกเตอร์ให้กลายเป็นอันนึงอยู่ในแนวเดียวกับแกน x กับอีกอันนึงตั้งฉากกับแกน x แต่ละคู่ที่เราได้มาเนี้ยอาจารย์จะต้องได้เวกเตอร์ตัวหนึ่งชี้ทางหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ชี้ตรงกันข้าม อันไหนชี้ทางหนึ่งอาจารย์ก็ต้องได้อีกตัวหนึ่งชี้ตรงกันข้ามอันไหนมีด้านหนึ่งมันก็ต้องมีอันหนึ่งที่ชี้ตรงข้าม อาจารย์นั่งไล่ทำทุกอัน DQ เฉือนมาจึ๊ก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 มันย่อมต้องมีคู่ของมันที่อยู่ตรงกันข้ามอยู่แล้วถ้าอาจารย์ทำจนครบเนี่ยอาจารย์ควรจะได้ องค์ประกอบที่ตั้งฉากเนี่ยเต็มพื้นที่ไอ้เจ้าวงกลมนี่เลย ทันไหมเอ่ย เอาละครับเมื่อเป็นเช่นนี้ทุกคนก็เริ่มดูออกแล้วอ๋ออาจารย์นั่นแสดงว่าอะไรทุกๆเวกเตอร์ที่มันชี้โดไปทางด้านหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีเวกเตอร์เพื่อนของมันที่ชี้ตรงกันข้ามเสมอแสดงว่าทั้งแผงตรงนี้หมดนี่เลยเนี่ยนะ หักล้าง กันหมด ชัวร์แป๊บ จริงไหม เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นองค์ประกอบที่เราโยนทิ้งไปได้เลย ไม่ต้องเอามาคิดเพราะสุดท้ายเวกเตอร์ที่อยู่ในทิศตั้งฉากกับแกน x หักล้างทิ้งกันหมดเลย แล้วเหลืออะไรล่ะ โอ้โหเหลือเวกเตอร์ที่อยู่ในแนวแกน x หึมเลย <laughs> ซ้อนกันอยู่งี้ป้าป้าแต่แน่นอนการที่เวกเตอร์มันซ้อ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 นกันอยู่เนี่ยในทางปฏิบัติเราต้องทำยังไงนะ เราก็เอาเวกเตอร์แต่ละตัวมาหางต่อหัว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 แต่บังเอิญมันชี้ไปทางเดียวกันหมดอะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเสมือนกับแค่ว่าเราจะเอาขนาดของเวกเตอร์ DE ที่เราได้แต่ละชิ้นที่อยู่ในองค์ประกอบในแนวแกน x นั้นก็คือแต่ละตัว มันจะมีขนาดเท่ากับ DE อาจารย์ขอใช้ subscript x เพื่อบอกว่านี่คือความยาวของลูกศร DE แต่เราเอาเฉพาะองค์ประกอบในแนวแกน x เท่านั้น มีกี่ตัว จับมันมาบวกกันจ้าก็คือจับมันมา หัวต่อหาง หัวต่อหาง หางต่อหัว หางต่อหัวไปเรื่อยๆ แต่แน่นอนเราต้องทำแบบต่อเนื่องเนาะ เพราะฉะนั้นการที่เรามาบวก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 กันอย่างเงี้ย มันต้องบวกกันเป็นอนันต์น่ะ มันเยอะมาก นี่แหละสุดท้ายมันจะกลายเป็นการ integrate องค์ประกอบของ dE ในแนวแกน x ทั้งหมด แล้วพอเราอินทิเกรตครบทั้งแหวนเมื่อไหร่ นั่นก็คือสนามไฟฟ้าสุทธิที่จุด x นั่นเอง นั้นทุกคนเห็นลักษณะทาง เรขาคณิตของมันแล้วเนาะว่าเราควรจะทำยังไงนั้นในทางปฏิบัติทำไงครับอาจารย์ ลงมือเลยคำถามก็คือไอ้เจ้าตัว เวกเตอร์ dE สีน้ำเงินที่เราพิจารณา1ตัวเนี่ยถามว่าเราคำนวณได้ไหม ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ บอกเฮ้ยไม่ยากนี่เพราะอะไร dE ตัวนี้ ย่อมต้องมาจาก dQ ตรงนี้ แล้วด้วยความที่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าระยะ ห่างจาก dQ ถึง x ตำแหน่งของเราซึ่งตอนนี้มันก็คือตำแหน่งที่มันโดนไอ้เจ้าที่อาจารย์วาดทับไปแล้วเนี่ยเนาะ มันควรจะมีระยะเท่าไหร่มันก็ต้องเป็นระยะนี่ทแยงมุมตรงนี้นี่แหละซึ่งเดี๋ยวเราจะคำนวณกันก็คือในเมื่อเขาบอกว่าวงแหวนมีรัศมี a ระยะตรงนี้มีระยะ x เพราะฉะนั้นไอ้ด้านทแยงมุมตรงนี้ก็ใช้พีทาโกรัสเลยก็ต้องเป็น a กำลังสองบวก x กำลังสองถอดรูท สบายแล้วคราวนี้เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็บอกได้เลยว่า dE ของเรา มีขนาดเนาะ นี่มาร์เท่ากับ ใช้กฎของคูลอมจ้า K ประจุที่เป็นต้นกำเนิดของสนามตอนนี้ก็คือ dQ หารด้วยระยะห่างกำลังสอง root a กำลังสองบวก x กำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง โอ้ยดูดี แต่บังเอิญเราต้องการเฉพาะองค์ประกอบในแนวแกน x นี่คือ dE ทั้งชิ้นก็คือเวกเตอร์สีน้ำเงินตัวนี้เนาะ นี่คือเวกเตอร์ตัวสีน้ำเงินตัวนี้ทั้งชิ้นซึ่งเราบอกเฮ้ยไม่เอาเราจะเอาเฉพาะองค์ประกอบในแนวแกน x ซึ่งก็คือเวกเตอร์สีเขียวอ่ะเพราะฉะนั้น สิ่งที่อาจารย์ต้องการก็คือ dE ในแนวแกน x เท่ากับเท่าไหร่ ทุกคนดูออกไหมบอกเฮ้ยสบายมากอาจารย์ถ้าอาจารย์พิจารณาสามเหลี่ยมนี้ดีๆอีกทีอาจารย์เน้นให้เส้นเข้มๆปั๊บ ตรงนี้ และเรา วาดมุมดีๆตรงนี้ปั๊บขอเรียกตรงนี้เตต้าแล้วกัน นี่ ถ้าตรงนี้เตต้า ตรงนี้ก็ต้องเตต้าด้วย ดูเลอะเทอะนะแต่ทุกคนเข้าใจนั่นก็คือมุมที่เจ้าเวกเตอร์สีน้ำเงินหรือ dE ตัวนี้จะทำกับแกน x ก็คือเตต้าด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ต้องการก็คือเอาไอ้เจ้าขนาดของเวกเตอร์ dE ที่เราได้มาเมื่อกี้ จับมา คูณกับโคไซน์เตต้า เอาละนะเพราะฉะนั้น องค์ประกอบของเวกเตอร์ dE ในแนวแกน x ที่เราอยากได้เวกเตอร์สีเขียวแต่ละตัวเนี่ยก็คือ k dq โคไซน์เตต้าใส่ไปให้หมดเลย หารด้วย a กำลังสองบวก x กำลังสอง แล้วอาจารย์ทำยังไง บวกกันให้หมด บวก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 คำว่าบวกในที่นี้เราคุยแล้วมันคือ integration เพราะฉะนั้นจริงๆว่าแล้วอาจารย์ก็ต้องบวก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 ให้หมด บวกให้ครบทั้งวงเลย ทุกคนมองปุ๊บก็บอกเฮ้ยอาจารย์จะไหวไหมเนี่ย มันต้อง integrate อะไรกำลังสองอะไรวะเนี่ย มันมีโคไซน์ดูวุ่นวาย แต่หยุดก่อน ทุกคนดูดีๆว่าถามว่าตัวแปรในที่นี้มีอะไรบ้าง <laughs> สังเกต a คงที่ x คงที่ ในเมื่อ a กับ x มันโดนตรึงค่าเอาไว้แล้ว เตต้าก็ต้องคงที่ สรุปมานั่งดูในอินทิกรัลของเรา k คงที่ โคไซน์เตต้าก็คงที่ a คงที่ x กำลังสองคงที่ สรุปเหลืออะไรบ้าง ไม่เหลืออะไรดึง <laughs> คำว่าไม่เหลือคือ ดึงออกมาให้หมด k ดึง โคไซน์เตต้าดึง a กำลังสองบวก x กำลังสองดึง สรุปเหลืออินทิเกรตที่เราต้องทำแค่อินทิกรัลของ dq อ้าว อินทิเกรตไอ้นี่คืออะไรจ๊ะ มันก็คือการที่อาจารย์เอาไอ้เจ้า dq dq ที่เราสไลด์มา dq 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 บวกกันจนมันครบทั้งวงอ่ะ มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก ก็คือประจุทั้งหมดของแหวนตัวนี้แหละ Q ใหญ่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ปั๊บตอบได้แล้วจ้าบางคนอาจจะไม่ชอบเตต้าเพราะว่าจริงๆโจทย์เขาไม่ได้ให้เตต้ามาเนาะเพราะฉะนั้นเราอาจจะสามารถเปลี่ยนค่าไอ้เจ้าตัวโคไซน์เตต้าว่าจริงๆโคไซน์เตต้ามันก็คือชิดฉาก x ส่วน square root a กำลังสองบวก x กำลังสองสบายจัดไป เพราะฉะนั้นเราก็บอกไปเลยว่าเป็น k q ใหญ่มาจาก integrate dq โคไซน์เตต้าเป็น x หารด้วย a กำลังสองบวก x กำลังสอง square root แต่บังเอิญเรามี a กำลังสองบวก x กำลังสองอยู่แล้ว 1 ตัว อาจารย์ก็เลยบอกว่าเป็น a กำลังสองบวก x กำลังสองทั้งหมดยกกำลัง3ส่วน2และนี่ก็คือสนามไฟฟ้าที่อยู่ณตำแหน่ง x แล้วที่สำคัญถ้าเราอยากจะบอกทิศทางได้ด้วยนะ เพราะอะไรทุกอย่างมันชี้ตามแนวแกน x เลยเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์สามารถตอบได้เลยว่า e ที่ตำแหน่ง x เวกเตอร์คือก้อนนี้ในทิศบวก i และนี่ก็คือคำตอบสุทธิที่เราต้องการนั่นเองครับ อาจจะดูเหมือนยาก แต่จะว่าไปแล้วมันไม่ยากเท่าไหร่เนาะโอเค แต่ก่อนจะจบกันไปสำหรับข้อนี้ฝากเอาไว้นิดนึง พวกเราลองสังเกตดีๆว่าอันนี้อาจารย์สามารถเขียนได้ว่าอาจจะเป็นฟังก์ชันของ x ก็ได้ เพราะตอนนี้เราเลือกได้นี่ว่า x อยากจะอยู่ที่ไหนเราก็ใส่ค่าเข้าไปคำถามคือเอ๊ะแล้วที่ x เท่ากับ0เนี่ยสนามไฟฟ้าเป็นเท่าไหร่ พวกเราคิดว่าไง อาจารย์ก็ลองแทนค่า0เข้าไปในนี้เลยในความสัมพันธ์นี้แทน x เท่ากับ0ก็เป็น0นี่ครับ ซึ่งตรงกับสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้เพราะอะไร ถ้า x เท่ากับ0แสดงว่าเราอยู่ณใจกลางของไอ้เจ้าวงแหวนตัวนี้ แน่นอนถ้าเราไปยืนอยู่ใจกลางวงแหวนตัวนี้ ไอ้เจ้า dq ข้างบนก็จะทำให้เกิดสนามชี้ลงข้างล่าง dq ข้างล่างก็ทำให้เกิดสนามชี้ขึ้นข้างบน dq ข้างหน้าเจอแนวไฟฟ้าชี้ไปข้างหลัง ไอ้ที่ข้างหลังก็ชี้มาข้างหน้า ไอ้ที่ทะแยงมุมทางนี้ชี้ทางโน้นทางโน้นทางนี้มันต้องมีเพื่อนของมันที่อยู่ตรงกันข้าม แน่ๆทำให้เกิดการหักล้างกันหมด และนี่ก็คือการหาสนามไฟฟ้าจากวงแหวนในข้อนี้นั่นเองครับ พบกันใหม่ในข้อต่อไปกับ Step Up Physics สำหรับข้อนี้ก็สวัสดีไปก่อนนะครับ